มาห้วยก็มาเจอเตางอย เตาเผาถ่านเตางอย เบ้อเร่อเลย อย่างสวยงาม แต่เขาเผาไปแล้วครับ เขาเผาไปแล้ว ดูดิ เบ้อเร่อเลย ลูกนี้ก็ประมาณ 20 กระสอบนู่นมั้ง ดู โอ้โห ดูดิ โอ้โห อย่างอันนี้อลังการงานสร้างเลยข้างใน เตา ผมเข้าไป เข้าได้ประมาณ 30-40 คนนู่นแหละ ยังกะถ้ำเลย เตางอยเนาะ อยู่ติดห้วยครับ อยู่ติดห้วย วันนี้จะมาดูการเอาปลา เอาเยาะนะครับ มาเอาเยาะ ก็คือเอา ชาวบ้านเขาก็จะเอาไม้ลง ไม้ลงให้เป็นแหล่งปลาอยู่ คล้ายๆ ปะการัง ให้มันอยู่ แล้วทีนี้ก็มาเอาไม้ขึ้น คือเราต้องล้อมนี่ก่อนนะ ล้อมดางกัด ล้อมดางกัด แล้วก็ขนไม้ขึ้นนะครับ แล้วก็จับปลา ทีนี้ก็จะเอาปลาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ประมาณ ได้เยอะแล้วแหละ อยู่ในถุงเขียว อยู่แช่น้ำไว้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวสักพัก พักกินข้าวก่อนนะครับ มือแหพักกินข้าวก่อนนะครับ อีกสักพักก็คงลงจับ เซียนมาสามคนเองครับ มาสามคน เซียนแหมาสามคนนะครับผม ผมเซียนแผนกถ่ายทำนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรนี่ โอ้ ตรงนี้เป็นรูท่อระบายน้ำครับ ท่อระบายน้ำจากทุ่งนาลงมาห้วยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกไม้หัวลิง ไม้เสียว ไม้อะไรนะครับ ที่เขาเอาลงไว้ให้ปลาอยู่ ให้ปลาอยู่ แล้วก็ทีนี้ก็ค่อยมาล้อมมากัดเอาเนาะ มาล้อมมากัดเอาปลา เป็นห้วยในเขตตำบลหนองเทพเนาะ เขตตำบลหนองเทพนะครับ คนเลี้ยงวัวเลี้ยงอันนี้ก็มีมาอยู่นะครับ สวยงามครับ สวยงาม เนี่ย เดี๋ยวสักพักจะถ่ายทำการจับปลา การเอาปลานะครับ เป็นปลาพวกปลาเกล็ดแรด ปลาหัวแข็ง ปลาอีปือ ปลาขะแยงนะครับ พวกปลาช่อนปลาอะไรก็มีน้อยนะ ส่วนมากเป็นปลาห้วย ปลาห้วยมันก็จะเป็นปลาพวกนี้ ปลาโดนะครับเนาะ หลายชนิด ธรรมชาติบ้านนาท้องทุ่งของเรา ลำห้วยนี้ก็คือลำห้วยจริงนะครับ น้ำไหลลงสู่ห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ห้วยนี้ก็จะมาจากห้วยเสนง มาจากทางห้วยเสนงเนาะ มันก็จะยาวมาเรื่อยๆ ผ่านมาหลายหมู่บ้าน หลายตำบล หลายอำเภอเนาะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม เดี๋ยวถ้าเขาจับปลาเดี๋ยวผมจะถ่ายทำอีกทีนะครับ สวัสดีครับ